คาถาหลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต้ จังหวัดปราจีนบุรี คาถานี้เป็นคาถาเมตตามหานิยม หญิงก็รักชายก็หลง ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง ท่านว่าดีนักแล ก่อนสวดพระคาถาตั้งนะโมสามจบแล้วว่าต่อดังนี้ นะโมเมพุทธเตเช ชัยยะเตเช ชัยยะสิทธิ ชัยยะจิตตัง ชัยยะเมตตา ชัยยะกากา ชัยยะมังคลา ชัยยะมังคลา สาธุ